นอกจากมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกเราก็จะมียำนะคะยำหมูยอ
ค่ะ
แล้วก็ส้มตำนะคะปูปลาร้าใครแพ้ต้องไปตะโกนหน้าห้างสรรพสินค้านะคะ
แล้วก็ เมื่อกี้ฉันแอบ
ว่าหนูอยากมีแฟนค่ะ
มึงโดนแน่
จนกว่าเพื่อนจะพอใจเขาโดนแน่ๆเลยคุณเฮ้ย เฮ้ย
กูคิดถึงแม่อะตอนเนี้ย อ๋อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะ คุณอยู่กับรายการเพื่อนซี้เพื่อนแซบนะคะและวันนี้เรามาแซบกันที่ไหนคะคุณโย
เพื่อนซี้เพื่อนแซ่บนะคะ มาแซ่บกันที่ห้างสรรพสินค้า
ค่ะ วันนี้ก็ออกนอกสถานที่นิดนึงเนาะก็มาแซบๆยั่วๆบดๆที่ห้างสรรพสินค้านะคะ อยู่ที่ฟู้ดคอร์ทค่ะ
แซ่บนี่คือวันนี้เรากินส้มตำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พามาจกส้มตำแล้วก็จกยำ
เอ้ยไม่ใช่ใช่หรอเบาไปหรือเปล่า
มีอะไรอีกอ่ะ
ก็กินเราไง เราแซ่บ
แต่มีแซ่บกว่านั้นอีกค่ะ เพราะวันนี้เราจะมาทานมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกค่ะ
อ่ะ ทีมงานค่ะ
ทีมงานค่ะ
ขอเมนูของเราหน่อยค่ะทีมงาน อ่า นี่ค่ะ
มาค่ะ
แซ่บไหมอ่ะ แซ่บไหมอ่ะ
แซ่บไหมอ่ะ
ไม่น่าจะแซ่บเท่าพวกเราหรือเปล่าอ่ะ
จริงๆฉันไม่เคยกินอันนี้นะ
ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันสี
เคยกินปะ เคยกินอันนั้นน่ะที่เป็นแบบของญี่ปุ่นนะ
อืม
อันนั้นคือแซ่บมากแล้วนะ ปกติกินเผ็ดได้ไหมคะ
อุ้ยเผ็ดอยู่แล้วค่ะ ชอบทานอะไรเผ็ดๆค่ะ ผู้ชายเผ็ดๆมาเลยค่ะ
โอ้ยแต่จริงๆ ผู้ชายไม่เผ็ดฉันก็ทานได้ว่าฉันเผ็ดอยู่แล้ว
เพราะฉันเผ็ดอยู่แล้ว
แล้ววันนี้นอกจากจะทานมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลก
อ้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่มีน้ำกันหรอคุณธัญญา
ไม่มี เดี๋ยวทีมงานไปซื้อมาให้ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอ่าทีมทีมงานคะขอน้ำหน่อยค่ะ อืมเกือบตายแล้วไหมล่ะ
นอกจากมาม่าที่เผ็ดที่สุดในโลกเราก็จะมียำนะคะยำหมูยอ
ค่ะ
แล้วก็ส้มตำนะคะปูปลาร้า
แล้วก็ เมื่อกี้ฉันแอบจกไปนิดนึงแล้ว
มาม่า Ghost Pepper นะคะที่เขาเคลมว่าเผ็ดที่สุดในโลก
นะคะนี่มาม่าของเรา
แค่ดมกลิ่นก็แบบ
เออกลิ่นออกเลยอ่ะ
โอ้โห รู้สึกว่าเผ็ดแล้วนะคุณ
เรามากินกันเลยดีไหมคุณธัญญาหิวแล้ววันนี้ฉันยังไม่ได้กินอะไรเลย
เรามาเริ่มกันเลยไหมอ่ะ วันนี้ฉันสวยไหม
สวยเออคุณเดี๋ยวแป๊บนึงธีมอะไรของคุณคะเดี๋ยวทรงผมนี้คุณได้แต่ใดมาถ้าไม่อยากสวยก็บอกดีๆก็ได้
ไม่แต่จริงๆ คือเดินลงไปบ้านเพื่อนแล้วเพื่อนบอกว่าทรงนี้แหละ ไม่ต้องแกะบอก
อันนี้คือคือเพิ่งตื่นหรือว่ากำลังจะนอน
คือเราเป็นพิธีกรนักแสดงเราก็ต้องทำได้ทุกอย่างอยู่แล้วใช่ไหมทรงผมนี้เดินออกจากบ้านก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ่า
ชินไม่อาย แต่ว่าแพ้ชนะวันนี้จะโดนอะไรดี
โดนอะไรอ่ะขอจับนมได้ปะ
คุณน่ะจับนมฉันตั้งแต่ตอนที่ยังไม่เป็นเพื่อนสนิทกันเลยนะ ครั้งแรกที่เจอกันค่ะคุณผู้ชม
เออไม่ได้จับนานแล้วอยากจับ
ไปถ่ายซีทคอมกันแล้วเจอนางในกองซีทคอมค่ะ
แพ้นี่คือใครใครใครกินหมดหลังเหรอใครกินแพ้เหรอ
ขอจับนม ใช่ใครกินเสร็จทีหลังคือแพ้
มา
ทำอะไรจับนมเหรอ
เออ
จับนมในรายการไม่ได
ขอบีบแบบ
้
แรงๆเลยเพื่อนกันไม่เป็นไร
ไม่ออกไปตะโกนหน้าบิ๊กซีดีกว่าว่า หนูอยากมี อะไรดี หนูอยากมีแฟนค่ะดังๆจนกว่าเพื่อนจะพอใจ
อ่ะได้ไม่กลัวอยากมีจริง
ได้ไหม มาเริ่มกันเลยใครแพ้ต้องไปตะโกนหน้าห้างสรรพสินค้านะคะว่าหนูอยากมีแฟนค่ะ
มึงโดนแน่
จนกว่าเพื่อนจะพอใจเขาโดนแน่ๆเลยคุณ เฮ้ยบ๊ายบาย ขนาด อืมเฮ้ย เฮ้ย
เผ็ดมาก
เห็นไหมเฮ้ยบ๊ายบาย อืมคุณผู้ชมเผ็ดมากค่ะ โอ้เผ็ดมากจริง เขาบอกว่าสกอร์ของความเผ็ดนี่คือหนึ่งล้านนะคะ คือมันเผ็ดมากเผ็ดมากแล้วยังไม่เคยย่ากับโยไม่เคยกินมาก่อน โอ้ย น้ำตาไหลอะมึง
นี่กูเพิ่งสามคำนะเนี่ย
มึงน้ำตาไหลยังกูน้ำตาไหลแล้วนะน้ำตาแบบ ตาพอแล้วอะ
กูคิดถึงแม่ตอนเนี้ยถึงแม่ตอนเนี้ย
ขอเผ็ดแบบเซ็กซี่หน่อยแบบ
จริงๆไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยกูอยากลงไปนั่งดิ้นตรงกลางพื้นอ่ะ
แตงโยแพ้แน่ โยแพ้แน่
กด stop แล้วเทออกได้ไหมอีไม่ไหวละ
ไม่ไม่ได้
มึงยิ่งกินน้ำมันยิ่งเผ็ด
จะหมดแล้วค่ะอีกนิดเดียวเท่านั้น แต่หน้าคือไม่ไหวแล้วอะ ทีหลังอย่าเล่นอะไรแบบนี้นะ มันเผ็ดจริงๆ ฝากใส่หน่อย ไม่ไหวแล้ว คือน้ำตาไหลอะ <laughs> ไหลแล้ว
โอ้ย
ธัญญาแข็งแกร่งมากน้ำยังไม่เปิดเลยนะคะ เก็บอาการอยู่ค่ะคลิปลุก โหคุณผู้ชมคะนี่มาถึงคำสุดท้ายของธัญญาแล้วค่ะ
คำสุดท้ายของธัญญาแล้วค่ะ
คือเราไม่ไหวแล้วนี่คือซับน้ำมูกน้ำหูน้ำตาออกไปแล้วนะคะ มาแล้วค่ะ
อืดน้ำมากตอนนี้ แม่กูยังไม่เคยทำกูเสียใจเลยกูโคตรคิดถึงแม่เลย
แล้วผู้ชายอะ
โอ้ยช่างแม่งเหอะผู้ชาย
หมดแล้ว มีคนแพ้ค่ะ
ใกล้หมดแล้ว ขอ
ขออนุญาตเลยนะคะไม่ไหวละ โปรโมต้องเข้าแล้วนะคะ
โอ้ยคำสุดท้ายค่ะ
อ้าวสุดท้ายแล้วเหรอ
อืม เผ็ดมากกูไม่ขอพูดอะไรนะ กูไม่พูดอะไร
เขาเขาจะไม่พูดอะไรแล้วเพราะเขาไม่ไหวแล้ว
มือสั่นอะ
ค่ะคุณโยสำหรับวันนี้เป็นยังไงบ้างคะความเผ็ดของมาม่าเนี่ยเผ็ดสู้คุณได้หรือเปล่าฉันอยากรู้
มึงอะเบาไปเลยความเผ็ดอะอันนี้เผ็ดน้ำตาไหลกูไม่เอาแล้วนะกูเลิกกินเผ็ดละ
อ๋อ
ไม่เอาแล้ว
ไม่ค่ะแต่ฉันชอบกินแซ่บๆนะคะ
ฮะชอบกินแซ่บๆบอเดี๋ยวกูซื้อพริกให้ทั้งสวนเลยเอาไหมเอาไหม
ใช่ชอบกินแซ่บๆไม่อยากกินผู้ชายแซ่บ
ผู้ชายแซ่บ
ๆแบบนี้ไม่เอาอีกแล้วเนาะฉันฉันดูแกล้งคุณจนเกินไปใช่ไหมเดี๋ยวเราจะปิดรายการกันเลยนะคะแล้วเดี๋ยวไปดูคนโดนลงโทษมีคนโดนลงโทษซึ่งวันนี้ไม่ใช่ฉันไม่ใช่ธัญญาค่ะ
ๆไม่เอาแล้วกูกูเลิกกินเผ็ดแล้วค่ะ
ดูนะดูหน้าเขา
เกลียดอ่ะ
อันนี้คือแค้นหรือเปล่า
กูไม่พูดนะวันนี้กูไม่พูดอะไรแล้ว
ไม่พูดอะไรแล้วค่ะเพราะว่าเผ็ดมากยังไม่หายเลยยังไม่หายความแค้นในใจ อ่ะบทลงโทษของเราค่ะ
ทำอะไรหรอ
ให้ตะโกนหน้าห้างสรรพสินค้านะคะ
ใช่หรอไม่ใช่จับนมหรอ
ไม่ใช่
จับนมก็ได้นะ
จับไม่ได้เพราะว่าอนาจารค่ะคุณ <laughs> ให้ตะโกนนะคะบอกหนูอยากมีแฟนค่ะหนูอยากมีผัวค่ะหรือว่าหนูรักผัวหนูค่ะอะไรสักอย่างก็ได้ค่ะ จนกว่าเพื่อนจะพอใจ
หนูอยากมีผัว อยากมีผัวค่ะ
ทีมงานทีมงานว่าตำรวจจะมาจับมันนะคะตำรวจจะมาจับคุณโยไหมคะ
พอยังพอยัง อยากมีผัวค่ะ พอยังอ่ะ
ถ้าผัวน่าจะยังไม่มาค่ะอีกสักสองรอบได้ไหมคะอีกสักสองรอบ
กูอายมึง สองรอบ สองรอบพอนะหนูอยากมีผัวค่ะ
โอ้ยเต็มนี้สะใจจริงๆโอเคค่ะพอแล้วค่ะดูคิดว่าเพื่อนคงอายมากแล้ว
หนูอยากมีผัว พอยัง พี่เขาบอกกูอยากเป็นผัว
ไม่ทราบว่าตะโกนไปแล้วมีใครอยากเป็นผัวของแตงโยไหมคะ
ไม่เอาอ่ะ หาตรงอื่นได้ไหมตรงนี้
ได้ค่ะ
กูแบบอายแล้วอ่ะตอนเนี้ย
ได้ค่ะ เริ่มสงสารเพื่อนแล้วค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เพื่อนซี้เพื่อนแซ่บของเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราด้วยนะคะที่ทางช่อง
ค่ะ
Thanya's Passion Channel นะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย